หนึ่งเทคนิคการปิดการขายขั้นเทพ หัดฟังมากกว่าพูด คนที่เป็นนักขาย เป็นนักขายมืออาชีพนะคะ บางคนเข้าใจว่าการขายคือการที่เราจะต้องพูดโน้มน้าว ให้คนมาซื้อสินค้าของเรา ซึ่งจริงๆแล้ว การที่เป็นนักขายที่ดี ต้องเป็นนักฟังที่ดีค่ะ เราจะต้องหัดฟังมากกว่าพูด เมื่อเราฟังมากกว่าพูด เราจะรู้ความต้องการของลูกค้า เราต้องพูดเป็นนะคะ และฟังเป็น นักขายต้องเป็นนักฟังที่ดีค่ะ คนที่มีสมองนักเรียนมักคิดว่าการสื่อสารคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลค่ะ นักเรียนจะเข้าใจว่าเขาอยากได้ความรู้ คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ส่วนคนที่มีสมองผู้ใหญ่มักจะคิดว่าการสื่อสารคือการแบ่งปันความทรงจำ เพราะผู้ใหญ่จะแบ่งปันในเรื่องของความทรงจำของกันและกัน ประสบการณ์ของกันและกันค่ะ ส่วนนักขายต้องฟังลูกค้า เมื่อฟังลูกค้าเราจะรู้ความต้องการของลูกค้า เมื่อเรารู้ความต้องการของลูกค้า เราจะปิดการขายได้ค่ะ แต่ถ้าเรามัวแต่พูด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 แต่สินค้าของเรา พูดว่าสินค้าของเราดีแบบนั้น ดีแบบนี้ เราจะขายไม่ได้ค่ะ เพราะเราไม่รู้ความต้องการของลูกค้า ที่เราพูดไปลูกค้าอาจจะไม่ต้องการก็ได้ ดังนั้นนะคะ ให้เราฟังมากกว่าพูดค่ะ หัดฟังมากกว่าพูด แล้วเราจะเป็นนักขายมือทอง เราจะเป็นคนขายที่ปิดการขายได้แบบมืออาชีพ ใครที่อยากที่จะมีรายได้เพิ่มนะคะ จากเรื่องของการขาย เอก็จะมีเทคนิคดีๆในเรื่องของการขาย เอมีประสบการณ์ในเรื่องของการขายมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ก็จะเอามาแบ่งปันกันในเรื่องของเทคนิคการขายค่ะ ใครอยากยอดขายดีๆ ใครอยากยอดขายปังๆนะคะ มาฟังเทคนิคได้เลยในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money